ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยหลังจากที่พลาดสิทธิ์ลุยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ จากรายการคัดเลือกโอลิมปิกที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีตั๋วอีก ห้า ใบให้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยได้ลุ้น เรามาดูว่าทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจะมีโอกาสแค่ไหนที่จะได้ไปโชว์ฝีมือที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส สำหรับทีมที่ดีที่สุดในทวีปยังไม่ได้สิทธิ์ไปโอลิมปิก สองทีม ในตอนนี้ยังไม่มีทีมจากทวีปเอเชียที่ได้สิทธิ์ ทีมที่น่าจะต้องฟาดฟันกันเพื่อแย่งชิงสองโควต้าที่เหลือนี้ สำหรับทวีปเอเชียอาจจะเป็นประเทศจีนซึ่งอยู่อันดับที่หก หรือญี่ปุ่นอันดับที่เก้า สำหรับโควต้าอันดับโลกที่ดีที่สุดที่ยังไม่ได้สิทธิ์ไปโอลิมปิก ซึ่งเหลืออีกสามโควต้า จะมอบให้กับทีมวอลเลย์บอลที่อันดับโลกดีที่สุด แต่ยังไม่ได้สิทธิ์ไปแข่งขันที่โอลิมปิก ซึ่งหากจะพิจารณาอันดับโลกในตอนนี้ ทีมที่จะขับเคี่ยวช่วงชิงโควต้าได้แก่ อิตาลีอันดับห้า ญี่ปุ่นอันดับเก้า และเนเธอร์แลนด์อันดับสิบ หากดูจากเงื่อนไขตอนนี้ทีมชาติไทยถ้าอยากผ่านเข้ารอบคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยต้องทำคะแนนให้อยู่ใน สิบ อันดับแรกของโลกให้ได้ เพื่อคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทีมชาติไทยมีโอกาสทำคะแนนในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งดูจากตอนนี้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเป็นงานที่ยากมากสำหรับโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แต่ยังไงก็ต้องตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ทำผลงานให้ดีที่สุด